นมัสการครับผมอาจารย์
เออ น่าเจริญพรคนมีโชค มาจังไดไปไสมาบ่เห็นหน้าเห็นหัวแล้วเนาะหวยบ่เข้าบ่เห็นหน้าเลยแม่นบ่
ทิ้งพระอาจารย์
โอ้โหที่แม่จัดงานอยู่แม่นบ่นี่ คือผู้เดียวก็มังอยู่นี่
ไปธุระมากครับเดินซ้ายอย่างเดียวช่วงนี้ครับไปเมื่อวานไปหนองคาย ไปงานแต่งหลานมากครับ
คือได้ยินข่าวซั่นดอก ว่าคนมีโชคโชคใหญ่ว่าซั่นเด้
<laughs> หา10 ใบครับพระอาจารย์งวดนี้ จังว่าคิดยากกูจักสิไปขึ้นเงินใส่ด้วยครับเดี๋ยวนี้
เนาะ
รางวัลที่6ครับผม
บ่ล่ะ
พระอาจารย์
คือว่ามีข่าวดีอยู่คือว่าได้อยู่ ตัวบอกว่าบ่แวกเขาแวกเด้อ
โอ้ยถือกันว่าถือกันเนาะครับนอกจากสิทธิ์นี้เฮ็ดหยัง แต่ว่า งวดนี้โอ้ยฉันดอกเลขออกปุ๊บนี่ สลบอยู่3 ชั่วโมงผมก็ได้
เนาะ
เลขนะ บ่แม่นว่าบ่ได้มาครับได้มาอยู่ แต่ว่างวดนี้ตามหลายสำนักเหลือเกิน
อันสั่นก็ดี ก็มันหลาย
<laughs>
ก็
แต่ว่าบัดนี้ครับพระอาจารย์
ว่า
มันผิดปกติแล้วนี่ครับนี่
คิดว่า
3 งวดติดแล้วนี่ครับนี่ก็ตั้งแต่หลุดมานี่เป็นจังได
มันดังคนเนี่ย
นะหรือว่า ปูเพิ่นเห็นกำแพงใกล้สิแล้วแล้วปูเพิ่นสิโปรดสิผายซ้ำนี่บ่คือจังไดซั่นที่เดี๋ยวนี้
พดที่แล้วตัว
ก็ใกล้สิแล้วอยู่แม่นบ่ครับ
ที่ชื่อที่เพิ่มอีกอยู่นี่
<laughs> โอ้ยอันนั้นก็จังค่อยว่า ระยะยาวๆไกลๆท้อครับอย่าเฝ้า
ไม่อ้อมเสียมันแล้วรถ
นี่หลาย
เนาะอย่ามาลีลาหลายสิมาหยังก็เว้ามา มาเรียงไหน อย่ามาอ้อมอ้อมลีลาตรงๆโป๊ะเป๊ะ
<laughs> เอากับนี่แหละครับขอมาถามเบิ้งแนวทางต่องวดเป็นยังไงครับผม
ทางตรงวัด
ครับผม พอสิมีอีหยังเว้าสู่ FC ฟังบ่ครับ
เพิ่นมามีอยู่เพิ่นมาเอาไข่มาถวายตัวมัน
นะ ใครมาอีกแล้วบ่ครับ ก็หันป่าบ่มาจักตัว
แต่ว่าแปลกเนาะ
ครับ
ฝันว่าเขาเอาแนวอื่นมาถวายบ่มาเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขาเอาไข่มาถวายคือมาดีแท้
หรือว่าอาจารย์ไข่นี่ต้องเป็นไข่อย่างเดียวบ่หรือจังไดผมก็นั่งคิดเบิ่ง
จังว่าตัว มันปีนึงฝันจะกับไข่ดอกบ่ นี่ไปใส่มาใส่ อันนั้นเขาไข่มาถวาย
ชุดเก่าบ่ครับที่มา
โอ้ยมันบ่ไปใส่มันจะทุกตรงนี้ดิบ่ไปใส่เต็มก็นานเดิมมัน
ทีมงานเก่า
ทีมงานเก่า
ทีมงานพี่นางฟ้าหั่นบ่ครับ เพิ่นมาว่าจังได๋แน่ล่ะครับผมอาจารย์
เดี๋ยว ซุ่มมันเพิ่นซุ่มนั้นมาแล้วมันบ่ซุ่มที่ว่าสิมาช่วยงานน่ะ
ครับแม่นครับ
หน้าตาเนี่ยบัดนี้มีซุ่มนึงมาสิตามหลังมาน่ะ
ครับ
ก็เลยเอาไข่มานำ
อืม ขนไข่มาพร้อมบาดนี้
แต่ว่ามาหาถวายอาจารย์มาถวายทั้งพระอาจารย์ทั้งอยู่ทั้งกุฏิน่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็มาถวาย49หน่วย
ผู้ยิ่งมาถวาย 49ฟอง
หน่วย
รอบนี้ ไข่กลับมาอีก เพิ่นมีเว้าหยังเป็นพิเศษบ่ครับนอกจากเอาไข่มาถวาย
บ่ใครมาถวายร่วมงาน
เอาไข่มาร่วมงาน คือเอามาหน่อยเลยครับผมอาจารย์งานใหญ่ๆเฮ็ดจังได๋สิพอกิน
จักแล้ว
<laughs> 49ฟองหนึ่งแหม
ทำไมสำนีตัวเนาะจะมาหลายแต่ ทอดก็อิ่มตัวผู้ละหน่วยผู้ละหน่วย
โอ้ยก็หน่อยโพด
อันนี้ บ่ได้ขึ้นมาหมดเด้ทุกมาน่ะมันจะขึ้นผู้ยิ่งขึ้นมาถวาย49หน่วยนี่
ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นนั่น เดี๋ยว จะมาให้อีกว่าซั่น
โอ้ จะเอามาอีกอยู่บ่ได้เอามาแค่นี้
บ่ สิมีคนตามหลัง
จะมี ทีมงานตามหลังมาอีก
แต่ว่าผู้อยู่ทางใต้บ่ขึ้นมาถวายที่ถวายที่นั่นน่ะผมถวายนะครับ
ครับ
62หน่วยนะครับผมถวายอยู่ทางใต้
โอ้แสดงว่ามานี่คือแบ่งเป็น2ชุด ชุดแรกขึ้นมาถวาย
ผู้ยิ่ง
ผู้ยิ่งขึ้นมาถวายบนกุฏิ49ฟอง
แล้วผู้ใต้อยู่ทางใต้
ผู้ชาย ให้ว่าเพิ่นสิถวายอยู่ข้างล่าง
62หน่วย
62ฟอง โอ้เพิ่นคือแบ่งกันดีแท้ละนี่
ทีมงาน
49ฟองกับ62ฟองค่าร่วมกันนี่เป็น111ฟองนี่ครับผมอาจารย์
โอ้กระจักตัวเนาะร่วมบ่รถ นี่มาถาม
60 40 100 111ฟองพอดีครับ
แล้วแต่กันยังว่าบ่ฮู้จัก
เอาผมก็ว่าไปซะแล้วครับอันนี้ก็คือ เป็นความฝันต่องวดเนาะบอกสู่ฟังนะครับเนาะ ก็เป็นแค่ความฝันนั่นแหละบ่ว่ามันจะเป็นเลขหรือว่าเป็นจังว่าผมอ่านมึงในคอมเมนต์มีคอมเมนต์มา ตอนเพิ่นกับบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอกเพราะว่า ลังเลขออกเนาะ ฮ่าฮ่าว่าซั่นเพิ่นว่า พระโกหกอาบัติว่าซั่น
ผู้ใดเด้อ พระบ่ได้โกหกดิ
ผมก็เลยพิมพ์บอกเพิ่นไปอยู
บ่ที่บอกให้ฟังว่าพระบ่ได้โกหก
่ ครับ
โยมมาถามดิจังว่าได้เว้ากันโยมบ่ถามบ่ปากดิแม่นบ่ล่ะ
ครับ ก็เว้าก็บอกอยู่เนาะครับว่านี่คือเป็นความฝันเว้าสู่ฟังเด้อสิเอาเป็นแนวทางก็เอาไป
คันว่าคนมีโชคบ่มาถามพระอาจารย์สิเว้าอยู่ผู้เดียวอยู่บ่ แม่นบ่ล่ะ อันนี้คนมีโชคมาถามคันตัวคนมีโชคก็จะว่าแห่งบาปตัวแห่งบาปบาปตัวแม่นบ่ล่ะ ก็ต้องเข้าใจจังซั่นตัว
ครับผม อันนั้นก็ ต่างคนต่างความคิดเนาะแต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยแล้วครับผมอาจารย์ ซึ่ง บางที่บางคนเขาเจ้าก็บ่เข้าใจ
แต่ว่างวดมันคือบ่ฝันเกี่ยวกับรถพระอาจารย์ซั่นนี่
โอ้ยแม่นอีหลีตัวล่ะ
รถเก๋งไหนไหม
ทะเบียนรถ3256 3ตัวแตก
โอ้ยบ่ฝันเกี่ยวกับรถในว่าซั่นดอก
เป็นยังพระอาจารย์คือบ่ฝันเกี่ยวในสนะ
ว่าสิไปฮู้จักบ่เนาะคันฮู้จักมันก็ซื้อมันก็รวยตัว
เอา
โอ้ยมาเบิ่งลงไปบ่ได้
ครับ
อันนั่งมาแล้ว ลงไปเบิ่งงั้นน่ะไปเบิ่งรถเจ้าของบู๊ยว่าซั่น
ครับ
มันเต็มๆตัวนี้ว่าซั่นเนาะ
ทะเบียนรถ 3256
คือบ่คือจังนั้นเขาถอยต่ำมันเสามันแน่นอนว่าซั่นเด้จะได้บอกเราซั่นดอกเขาถอยต่ำมันต่ำเสา
ครับ แต่ว่า โอ้ปูกับบ่สะกิดจักหน่อยเนาะ
ตะกี้ก็มาดีแท้เกี่ยวกับรถกับนั่นว่าซั่นดอกมีเพิ่นพัดได้รถแล้วบ่สนใจกับรถเนาะ
ครับ
แต่พัดเขารถมาถวายเนาะ
ครับ
ตะกี้เห็นบ่ที่รถเบนซ์มารถมาว่าจะเอารถมาถวายเห็นบ่
ครับ เอามันผ่านไปแล้วครับบาดนี้นี่ล่ะเฮามา
ก็บอกให้ฟังซื่อนี่แหละ
พูดถึงงวดวันที่16นะครับว่าความฝันที่พระอาจารย์เล่าสู่ฟังเนี่ยพ่อสิเอาเป็นแนวทางใดบ่
นี่ก็แล้วแต่พิจารณาเอาโลดอันนี้พระอาจารย์ก็บอกให้ฟัง
ครับ ครับ
คนตีตัวเลขก็เป็นคนมีโชค บ่ล่ะพระอาจารย์เว้าดิพระอาจารย์เว้าก็ฟังคนมีโชคฟังเนาะ
ครับผม
คนมีโชคก็ตีไปแล้วไปนั่นไปนี่หุ่นฮอดเลยแล้วพวกนึง ตัว
แต่ว่า3งวดหลุด3งวดนี่ผิดปกติอยู่ครับกับบ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นคือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าในส่วนความฝันกับเว้าสู่ฟังอยู่คือเก่านั่นล่ะ หาเทื่อมีผู้มักกะลองเบิ่ง ครับ049นะครับเนาะพระอาจารย์ ไข่49ฟอง
จ้าก็จะไม่ได้ตีเองว่าคนมีโชคตีเองนะก็จะว่าก็ฟังให้ฟังเป็นยังไง
ครับ ไข่49ฟองนะครับที่มาถวายบนกุฏินะครับ เดี๋ยวก็ถวายอยู่ข้างล่างกุฏินี่62ฟอง นะครับลองเบิ่งว่ามื้อนี้งวดวันที่16ศูนย์จะมาอีกบ่ นะครับเพราะว่าตามปกติถ้าฝัน ถึงไข่เนี่ยศูนย์มักจะมา
มันมัก มาโลด
โลด เพิ่นคือบอกว่าเอาไข่มาถวายจัก
พระอาจารย์คิดว่า
47 ฟองเนาะนะครับ47 ฟองนี่สิมักคักเด้นี่คนมีโชค
เอ้ย
<laughs>
เอาสั่นตัว
ครับผม
เอาแม่ออกมาจากบ้านไหนเนาะ แม่ออกเพิ่นมาจากไสล่ะ
<laughs> ไม่ออกง่วงนอนแล้วครับ
เอาสั่นนะเอา ไปคุยกับแม่ออกทางอื่นก่อน
ครับเอาพระอาจารย์ก็มีแขกนะครับเนาะเดี๋ยวอย่างไรก็จะรบกวนพระอาจารย์สำนีครับผม
เอาสาธุสาธุ